จนมาวันนี้ครับถ้าเราเห็นตอนที่เราเปิดรายการเห็นโอ้โหยิ่งใหญ่มากสวยงามมากแนวคิดอะไรที่นำมาต่อยอดจนจากจุดเล็กๆวันนี้มันพัฒนากลายเป็นจุดที่ค่อนข้างใหญ่โตสวยงามแล้วก็
โอ้ขอบพระคุณครับ
เป็นประโยชน์กับวงการพระเครื่อง
ครับครับ
มากๆอีกหนึ่งที่เลย
ครับ
จุดกำเนิดไอเดียแรกของการทำศูนย์พระเครื่องที่นี่คือยังไง
ผมผมเนี่ยเคย อ่าเราเราเคยผมเคย ที่คุณตั้มสัมภาษณ์ผมออกรายการเดอะเซียนอ่า
ครับ อืม
ตอนนั้นผมเคยเอ่อเรียนคุณตั้มไปครั้งหนึ่งผมยังจำได้เลยว่าผมบอกว่าลูกค้าผมทุกคนเนี่ยกลายเป็นเพื่อนหมด
ครับ อืม อืม
ทีเนี้ยเอ่อพอเรา บรรยากาศในการซื้อขายมันไม่ใช่เป็นการ เอ่อซื้อขายแบบจริงจังอ่ะมันมันเหมือนเราเล่นพระอยู่กับเพื่อนเราเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราน่าจะทำสถานที่ให้มันสนุกขึ้น
ครับ อืม อืม
คือลดบรรยากาศในการซื้อขายลงไป
ครับ
แต่เป็นบรรยากาศในการ เอ่อสนุกสนานคือผมตั้งความคิดไว้เลยว่าการที่ทุกคนมาที่เนี่ยเริ่มแรกต้องสนุกก่อนให้มีความรู้สึกว่าการซื้อขายมันไม่ตึงเครียดนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็สองเป็นที่ที่ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทั้งวัตถุมงคลรูปภาพเครื่องรางของหลวงปู่ก่อนที่จะมีการออกบูชาเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาที่เนี่ยขอให้การซื้อขายมันเป็นเรื่องสุดท้าย
อืม อื ม อืม
นะผมตั้งตั้งใจไว้อย่างนี้
ครับเหมือนอารมณ์แบบมาบ้านเพื่อนเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนมาบ้านเพื่อนคือมีพระก็พี่ธนะเดี๋ยวเอาพระมาให้ดูนะพี่โด่งโต้ง
ใช่ครับ อ่าใช่
ครับ
เอาพระมาให้ดูนะแล้วก็มานั่งส่องพระกัน